ความปังของคู่นี้นะครับ อย่างคู่ LingOrm นะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เพิ่งจบไปนะครับ กับ Dear My Love นะครับ LingOrm นะครับ First Fan Meeting in Taipei คุณผู้ชมนะครับ ที่วันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ บอกเลยว่าสร้างความประทับใจนะครับ จนทำให้สองสาวนะ น้ำตาแตกกันไปเลยคุณผู้ชม ล่าสุดมีข่าวดีมาบอกนะครับ ถึงคิวที่ประเทศญี่ปุ่นครับคุณผู้ชม เมื่อผู้จัดนะครับไฟแรงนะครับ อย่างพี่ติ๊กกัญญารัตน์นะครับ ได้ประกาศงานต่อปังๆ แบบไม่ต้องรอใครคุณผู้ชม เพราะว่างานเขาปังจริงนะครับ กับ Dear My Love นะครับ LingOrm นะครับ First Fan Meeting in Tokyo ที่จะเกิดขึ้นนะครับ วันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ อีกไม่กี่วันวันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ อีกประมาณ ยี่สิบ วันเท่านั้นนะครับ เตรียมเจอกันได้เลยนะครับ ที่นะครับเดอะโตเกียวนะครับ International นะครับ Forum Hall บี เจ็ด
อืม
Block B นะครับ แล้วก็ชั้น เจ็ด ปักหมุดเวลานะครับ ห้าโมงเป็นต้นไปตามเวลาญี่ปุ่นคุณผู้ชม
จ้ะ
เชื่อว่าแฟนๆ รอคอยแล้วว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ ล่าสุดนะครับ มีการนะครับเปิดจำหน่ายบัตรนะครับ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ อีก สอง วันเท่านั้น เวลานะครับ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ ตามเวลาท้องถิ่นคุณผู้ชม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ Ticketme นะครับ ส่วนบัตรราคานะก็มี ห้าหมื่นห้าพัน เยนครับสี่หมื่นสามพัน
จ้ะ
เยน รวมไปถึงนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน เยนนะ เชื่อว่าญี่ปุ่นก็แค่ปากซอยอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงเชื่อว่าแฟนคลับของ LingOrm ตอนนี้ก็อดใจรอวันที่ สิบหก แล้ว อยากให้ทุกคนนะครับ อวยพรและอวยพรให้ทุกคนโชคดีกดบัตรทันนะ
จ้ะ
เชื่อว่าต้องเป็นแฟนมิตรนะครับที่คุ้มค่าการรอคอยอย่างแน่นอน แล้วก็โชว์ต้องสุดประทับใจไม่ทำให้แฟนคลับของ LingOrm ต้องผิดหวังนะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะ เรียกว่าคู่นี้เขาปังต่อเนื่องนะ ประกาศแฟนมิทติ้งแบบรัวๆก่อนหน้าก็มีทั้งมาริลานะครับ ที่จีนนะครับ มาเก๊านะครับ ล่าสุดก็ญี่ปุ่นนะโห
อื ม
เชื่อว่าหลังจากนี้มาอีกอย่างแน่นอนนะครับ สมกับเป็นแบบว่าปีฮอตของ LingOrm จริงๆนะ ส่วนซีรีส์นะครับก็รอติดตามนะครับ เพียงเธอนะครับ ก็เชื่อว่าแฟนๆก็รอคอยนะครับ ทั้งงานคู่งานเดี่ยวก็รอติดตามมันได้ เพราะว่างานเดี่ยวแต่ละคนก็ปังนะ อย่างพี่หลิงก็เพิ่งเป็นนางเอก
จ้ะ
เอ็ม วี ไปนะ ส่วนน้องออมก่อนหน้านี้ก็มีการลงรูปที่บอกไปว่าเป็นรูปที่นอน ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรนะครับ ส่วนงานคู่ที่เมืองไทยก็รอติดตามกันได้เดี๋ยวเขาจะมีงานคู่ด้วยกันนะครับ